วัดดวงหน่อยจ้าไอดีไก่นี่มาจ๋าขอมือทองอีกสักรอบหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม let's go ไป มาผู้ ทองที่สองคุณค่า <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้วสีทองโรเบโตคาร์ลอสนะครับขอคาร์ลอสนะครับขอคาร์ลอสนนเสื้อขาวเสื้อ
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะศูนย์นาทีครับตอนนี้รอเวลาเก้าโมงเช้านะครับรอแพ็คใหม่มาแพ็คเก่ากำลังจะหมดไปนะครับผม National Attackers กำลังจะอำลาวงการการเกลือนะครับผมเดี๋ยวจะมีแพ็คไหนมาเกลือให้เราต่อเอ่อก็เป็นแพ็ค Spanish Selection ใช่ไหมเดี๋ยวดูว่าจะมีใครบ้างโรเบโตคาร์ลอสมาตามนัดหรือเปล่านะครับผมแล้วค่าพลังกันไปตันเท่าไหร่นะครับหน้าเปิดกันหรือเปล่านะครับผมแล้วก็อาร์เซนอลมาไหมกดออกกดเข้ากดออกเข้าตอนนี้รอสามโมงนะครับเฮ้ยสามโมงบ้านอยู่ไหนเนี่ยเก้าโมงรอเก้าโมงนะครับมาแล้วโรเบโตคาร์ลอสซาบิอลองโซและอัลเบิร์ตเฟเลครับผมมาตามนัดนะจ๊ะ Spanish League Guardians นะครับแล้วก็อาร์เซนอลอืม big time ของอาร์เซนอลครับผมมาตามที่พี่โคไม่ใช่พี่โคดิมาตามแอปที่แอปบอกไว้ล่วงหน้านะครับผมบางคนบอกไม่ตื่นเต้นเลยพี่รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วอ่ะไม่เป็นไรผมตื่นเต้นอยู่เพราะว่าตอนนี้ผมเช้าเช้าอยู่นะครับเปิดแพ็คตอนเช้ารู้สึกว่าดวงจะดีเออแต่เสียงอาจจะแหบๆหน่อยนะครับผมเออยังไม่ alert เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเปิดได้แล้วจะ alert นะฮะเฮ้ยหรือว่าจะไปเปิดไอดีไก่เบคแฮมดีวะเอ้ยไอดีไก่เนมาดีวะดีไหมไปเปิดไอดีไก่เนมาดีไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับขอดูก่อนนะโรเบโตคาร์ลอสนี่แหละผมอยากได้แบ็กซ้ายไปใส่ไอดีไก่เนมาบ้างครับดีไหมนอดีไหมนอหรือชาบี้อลองโซไหมอลองโซเกมรับดีนะทำเป็นเล่นไปนะแล้วเบ็ดเฟเรร่างนี้ครับผมเป็นร่างเซนเตอร์นะครับแต่ผมมองว่าเป็นสไตล์ destroyer เนี่ยเราไปเราไปเล่นเซนเตอร์ไหมเราไปเล่นเซนเตอร์แล้วตั้งเป็น ซี บี อะครับนี่เก้าโมงพอดีนะครับไม่รู้ดิผมคิดภาพไว้ล่วงหน้าตั้งแต่พฤหัสแล้วแหละว่าเออเดี๋ยวแพ็ควันจันทร์แบบเนี้ยมาเนี่ยผมจะยืนแบบไหนสมมตินะสมมติผมได้อบทเฟเลมาใช่ปะสมมติอันนี้อเล็กซานเดอร์โนเป็นเฟเลนะครับผมจะจับแผนแบบเฮ้ยไม่ได้อย่าเพิ่ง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 เดี๋ยวมันเซฟไม่ได้นะอย่าเอาแผนหลักไปไปเล่นโอ้โหนั่นไงอาโนขยับไปนิดนึงเลยเนี่ยสมมติสมมติผมใช้แบ็คขวานี่เป็นอบทเฟเลใช่ปะผมก็จับให้เขาขยับเข้ามาข้างในหน่อยเนาะให้เป็นเซนเตอร์ครับผมคิดไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับแบบนี้ใช่ไหมเราก็ตั้งเป็น destroyer ตั้งไม่ได้อ๋อไม่ใช่ไม่ต้องตั้งดีมันเป็นเซนเตอร์อยู่แล้วเซนเตอร์มันแสดงผลที่เอ่อ destroyer มันแสดงผลที่เซนเตอร์อยู่แล้วนะครับผมเนี่ยถ้าสมมุติว่าอาโนผมเป็นอัลเบิร์ตเฟเรนะถ้าผมได้มาผมจะยืนแบบนี้น่าจะน่าจะ work ว่าแบบเราเน้นเกมรับนะครับไม่ไม่ไม่อยากให้แบ็คดันขึ้นสูงบางคนบอกว่าพี่สอนจัดเอ่อเซนเตอร์ ซี บี สี่ ตัวหน่อยครับผมทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้โดยมือเรานะครับผมถ้าใครคนที่ทำได้เนี่ยเขาอาจจะไปใช้แอปไปไปการเอ่อไปปรับแผนบน พี ซี เหมือนเมื่อก่อนนี้นะครับผมพี่สอนจัดประตูสองตัวหน่อยครับ เอาเถอะเล่นเกมฟุตบอลเถอะนะครับ อย่าไปหาลู่หาทางหาช่องอะไรที่มันแบบเกินเกมฟุตบอลไปเนาะเอาเซนเตอร์สี่คนในในชีวิตจริงก็มีหรือเปล่าก็อาจจะมีบ้างบ้างในช่วง late game ช่วงท้ายเกมแบบอุดอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเล่นตามปกติใสดีกว่านะครับสนุกกว่านะฮะให้มันเล่นแล้วมันรู้สึกว่าอินกับเกมฟุตบอลหน่อยนะครับผมให้มันเหมือนเหมือนเหมือนเกมเหมือนฟุตบอลในชีวิตจริงหน่อยนะครับอ่ะผมคิดไปคิดมาว่าเฮ้ยแพ็คนี้มันก็น่าสนนะอาร์เซนอลเหรอไม่ใช่ครับอาร์เซนอลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดอาจจะเปิดเป็นอีก ไอ ดี นึงนะเดี๋ยวมาว่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวทยอยรีวิวให้รับชมกันนะครับทั้งช่องนี้ช่องหลัก bomzaghi4 แล้วก็ช่อง bomzaghi รีวิวนะครับผมสาวกปืนเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับผม boost อะไรกันบ้างนะครับมาติเนลลี่ boost เป็น Striker Instinct นะครับผมเพิ่มเอฟเฟกต์บวกสองนะฮะเกมรุก ball control จบสกอร์และ speed ต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นร่างปีกเหมือนเดิมนะครับผมแต่ไคฮาวเวตเนี่ยเป็น false nine นะครับ deep lying forward นะครับก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับเอาไว้พักบอลเนาะดึงดึงกองหลังพักบอลบังแล้วก็ให้เพื่อนเข้าทำประมาณนั้นนะครับผมสไตล์นี้สไตล์ false nine นะครับแล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งไปเลยนะครับจะได้บังบอลแต่ว่าบังบอลก็บังยากนะ gameplay ตัวเนี้ยเออกด pressure กดกดไล่บอลก็โดนจิ้มได้ผมบังเหลี่ยมต้องดีจริงๆนะครับความแข็งแกร่งอาจจะช่วยได้บ้างนะครับเดี๋ยวต้องลองดูนะครับแล้วก็ booster อีกหนึ่งคนนะครับโทมิยาสึหรือว่าจะเอาโทมิยาสึคือถ้าเกิดอยากได้แบ็คขวาสายเกมรับเอาโทมิยาสึไปเลยไหมพี่เล่นเซนเตอร์ได้อยู่แล้วแล้วก็เล่น อาร์ บี ได้อยู่แล้ว off style ไปเอ้ยไม่ใช่ defensive full back ไปเลยประเด็นคือผมอยากได้โรเบโตคาร์ลอสด้วยไงผมนึกภาพตามเนี่ยอยู่ๆผมก็คิดว่าผมจะเปิด ไอ ดี ไก่เนมาไปเลยดีไหม
A few moments later.
ผมเข้ามาสู่ ไอ ดี ไก่เนมานะครับนี่ตอนนี้ทีม line up ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมตัวรุกเนี่ยมีครบแล้วนะครับกองหน้าปีกกองกลางมีตัวที่พอใจอยู่แล้วนะครับผมว่าแล้วจะเปิดคือมันยังขาดตัวแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่ตันหนึ่งร้อยรวมถึงประตูอยู่เห็นไหมเออตอนแรกอะผมคิดว่าทองที่ผมเก็บไว้สำหรับ ไอ ดี ไก่เนมาเนี่ยนะตอนนี้มีอยู่ สองพันแปดร้อย ใช่ป่ะผมอยากจะเก็บไว้นู่นเลยฮะเป้าหมายนะก็คือถ้าในอนาคตเนี่ยมันมีตัวที่เก่งกว่า big time ของเนมาร่างนี้นะครับเออก็อาจจะเอาทองตรงนั้นนะครับมาตามล่าเนมาร่างที่เก่งกว่าร่างนี้ต่อไปมาทดแทนร่างนี้นะครับเพื่อให้เส้นทางการเดินทางของไอดีไก่เนมามันเดินต่อไปนะครับมันจะได้เราจะได้ใช้ตัวเนมาที่เก่งที่สุดในเกมต่อไปนะครับตัวนี้จะได้ไม่ได้เป็นการ์ดการ์ดรองครับเออผมคิดแบบนั้นแต่ไม่รู้ว่ามันอีกนานแค่ไหนไงใช่ปะมันอาจจะนานเกินไปหรือเปล่าครับผมเออเราลองวัดดวงหน่อยไหมถ้าได้ตัวหลักที่อยากได้ในแพ็ค Spanish League ก็คือโรเบโตคาร์ลอสครับผมมาแทนเตโอรู้สึกเตโอฟูลแบ็กเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นในบ่อยเกินไปหรือเปล่าเอออาจจะอยากเปลี่ยนหน่อยนะครับหรือถ้าเกิดว่าได้อัลเบิร์ตเฟเรผมก็จะตั้งอัลเบิร์ตเฟเรเป็นเซนเตอร์นะเออตั้งให้มัน Active Destroyer นะครับผมแล้วก็ขยับเข้ามาเป็นเซนเตอร์หน่อยแต่ว่ากึ่งๆออกขวาครับเหมือนเล่นเป็นแบ็คขวาเหมือนเดิมแหละไม่ค่อยเติมแล้วก็เป็นสไตล์แบบเข้าชนหน่อยครับจะลองหรือถ้าเกิดได้ชาบิอลองโซนะครับจะเอามาแทนคาเซมิโร่เลยไหมก็เล่นเกมรับได้ดีเหมือนกันนะลองโซถึงแม้ว่าจะเป็นออร์เกเตอร์นะครับผมแต่ว่าเกมรับของเขาก็โอเคนะครับอาจจะยืนคนเดียวได้เลยไหมเอออาจจะต้องลองวัดดวงดูไหมครับผมวัดใจดูอีกทีนึงไหมนะฮะคิดหนักอยู่เหมือนกันส่วนแพ็คอาร์เซนอลเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตามล่าอีก ไอ ดี นึงแล้วกันไหมเอาแบบนั้นไหม เอ้ยตึบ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 คิดหนักนะคิดหนักนะครับคิดหนักนะส่วนอีเวนต์เนี่ยอีเวนต์ผมเข้าไปดู เอ ไอ แล้วเนี่ย Special Tour Event ตรงเนี้ยยังไม่มีแจก Blue Lock เพิ่มนะครับผมนอกจากสามอันนี้นะครับหรืออาจจะมาวันจันทร์เหรอปกติ login จะต้องมีแจกเพิ่มไหมยังไม่มีแจกเพิ่มนะอ่ะกดรับก่อน Blue Lock เดี๋ยวค่อยว่ากันเก็บอีเวนต์เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับคลิปนี้ใจผมไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วใจผมนี่คืออยากที่จะเปิดแล้วอยากที่จะวัดดวงแล้วนี่อาร์เซนอลครับผมมีเลโดทอสซานะครับมาให้แลกใน shop ด้วยนะครับสัปดาห์นี้เป็นของอาร์เซนอลปืนใหญ่ไปนะครับ ห้าพัน eFootball Point นะครับก็มาแลกกันได้นะครับผมแต่ไอเทมเพิ่มตำแหน่งอะไรต่างๆอย่าฝันไปเลยนะครับผมว่าจะมาให้แลกโดยใช้ point ในเร็ววันนี้นะครับคงต้องรออีกพักใหญ่ขนาดไอเทมเพิ่ม skill กว่าจะมาแต่ละรอบนี่โหใจจะขาดนะฮะเก็บไว้ก่อน point อ่ะ <laughs> ถ้าไม่หมดอายุก่อนนะครับโอเคขอวัดดวงหน่อยครับผม โอ้ยแต้มบุญที่สั่งสมมาของไอดีไก่เนมากับทองฟรีที่ส่งคุณค่ากว่าจะเก็บได้ขนาดนี้ใช้เวลาหลายปีไม่ใช่หลายเดือนนะครับผมขอวัดดวงกับ Spanish League Guardians เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับแนวรับไอดีไก่เนมากดทีเดียวรู้เรื่องครับผมโรเบโตคาร์ลอสเอาบทเฟเลชาบี้อลองโซมาพร้อมกันเลยสามตัวในการกดครั้งเดียวได้หรือไม่ครับผมไปเลยครับ วัดดวงหน่อยจ้าไอดีไก่เนมาจ๋าขอมือทองอีกสักรอบหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม let's go ไป มาพุพุพุเฮ้ยเฮ้ยไม่พุว่ะขาวขาวขาวว่ะข้างในเขียวหน่อยข้างในเขียวหน่อยข้างในเขียวหน่อยไม่มีแสงเลเซอร์ด้วย ไม่มีแสงเลเซอร์ด้วย อันนั้นคือวินิใช่ไหม วินิ standard เอ้ยโรดิโก้ หมดแล้ว หมดแล้ว ดวงหมดแล้ว ดวงหมดแล้วไอ้ดีไก่นี่มา โอ้ย ทองที่สั่งสมมาหายวับไปกับตาเก้าร้อยแป๊บเดียวในพริบตาเลย โอ้ ไฮไลท์ไฮไลท์ก็ไม่แตกสักตัวผมคิดอะไรอยู่วะเนี่ย ผมไม่ได้คิดเลยนะว่าผมจะเอาไอดีไก่ในมามาเปิดแพ็คนี้เนี่ย แต่ก็อย่างที่บอกคิดไปคิดมาคือตัวรุกมันมีเยอะแล้วนะอยากได้ตัวรับเพิ่มไง ดูอลองโซ่เดอลองโซ่เกมรับโอเคเปล่า พอได้พอได้ ไม่ได้ดีแต่ booster เป็น passing ไง แต่อยากได้โรเบโตคาร์ลอสได้ เอาพี่คิดเลยมากเหลือตังเออทองตั้งพันเก้ากดต่อสิครับพี่โอ้โหพูดง่ายสิถ้าเป็นไอดีอื่นนะกดต่อไปแล้วครับ เออแต่ไอดีนี้นะคุณเห็นทองขนาดนี้ผมกว่าจะเก็บได้เป็นปีนะ เออ กว่าจะได้ตีละห้าสิบทองห้าสิบทอง ไปเจอเน็ตหน่วงๆบางทีเล่นไม่ได้จบตาเดียวด้วยนะ แหม เอาอย่างนี้ครับคิดซะว่า คิดซะว่า เราดวงดีกับ ไอ ดี ไก่ลูมินิเก้เอ้ยเราดวงดีกับแพ็คลูมินิเก้ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมเราก็ขอ ขอลุ้นเพิ่มแล้วกันขอลุ้นเพิ่มอีกรอบหนึ่งมีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ขออีกรอบเดียวนะครับตั้งเป้าหมายไว้ตั้งเพดานไว้ว่าเราจะเปิดแค่นี้ถ้าไม่ได้คือจบเพราะว่ามันไปต่อไม่ได้มันเราไม่ได้สายเติมอยู่แล้วนะครับ ไอ ดี นี้นะเออถ้าอยากได้ไปเติม ไอ ดี อื่นนะครับผมถ้าอยากเล่นอยากใช้ไปเติม ไอ ดี อื่น ไอ ดี นี้เราจะไม่เติมนะตามคอนเซปต์เราเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะเราเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วกดอีกรอบเดียวพอนะครับอย่าใช้หมดฮะอย่าใช้จนหมดนะครับเอารอบนี้พออีกรอบเดียวถ้าไม่ได้คือพอนะครับผมดวงเราน่าจะไม่มากับแพ็คนี้ก็คือพอนะครับ หักห้ามใจให้อยู่ขออีกรอบนึง ขออีกรอบนึงครับ มาโรเบโต คาร์ลอสขออัญเชิญสู่ไอดีไก่เนมาได้ไหมครับผมหนึ่ง สองสามไป ทองที่สองคุณค่า <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วสีทองโรเบโต คาร์ลอสนะครับพอคาร์ลอสนะครับพอคาร์ลอสโดนเสื้อขาวเสื้อขาวอลองโซ่หรือคาร์ลอส อาโรเบโต คาร์ลอส
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life
ได้จน ได้เป็นไง ล่ะ โอ้โห ขยันและต้องใจถึงด้วยเว้ยเฮ้ย
like kryptonite.
โอ้โห ไอ้ไก่ในมาผมโคตรเทพ แหมเปิดครั้งแรกไม่ได้ไม่เป็นไรสองครั้งนี่ก็เกินทนแล้วโอ้ตัวเดียวก็ได้ตัวเดียวก็พอใจแล้วตัวหลักที่สุดที่เราอยากได้มากที่สุดก็ได้ เออนั่นแหละครับผมสวยๆไปเลยจ้ารู้เรื่องนะจ๊ะ โรเบโต คาร์ลอสจ๋า มาแล้วโอ้โหยี่สิบครั้งยี่สิบตัวครับผมได้มาตัวหนึ่งแล้วก็ได้ตัวหลักที่ต้องการมากที่สุดนะครับผมสบายใจหายห่วง ดีนะไม่มาการ์ดไฮไลท์อ่ะโอ้โห ใจเต้นตุ้มต่อมตุ้มต่อมตุ้มต่อมถ้าเกิดไม่ได้ก็ เอ่อถามว่า fail ไหมก็ fail เพราะว่าทองกว่าเราจะเก็บได้ใช่ปะ แต่ว่า เราก็ต้องเล่นต่อไปสู้ต่อไปนะครับมันเป็นอรรถรสของการเปิดแพ็คของการลุ้นดวงอยู่แล้วนะสุ่มกาชานะครับผม นี่ไง โอ้โห ได้มาแล้ว นี่อ่าสวยๆเดี๋ยวรีวิวให้รับชมกันนะครับผม จริงๆ แบ็กซ้ายผมก็มีนูโน่เมนเดสนะครับ แล้วก็มีจาเปเซโลด้วยนะครับผม แต่ว่าแหมเราก็ต้องการตัวที่แบบ peak ๆของตำแหน่งนั้นๆไปเลยใช่ปะตัวรุกเรามีครบแล้วไง เราอยากได้แบ็คเหลือประตูครับ เหลือประตูนะ เดี๋ยวรอ epic อังเดโอนาน่าตันร้อยสิบครับผม <laughs> หยอกหยอกเอ้ย โอเค สวยๆครับผม เดี๋ยวยังไงจะรีวิวให้รับชมกันนะครับสำหรับโรเบโตคาร์ลอสร่างนี้นะครับผมนี่แน่เดี๋ยวรีวิวรับชมกันครับผมไอดีไก่ดีมาสวยๆไปเลย ทองอีก หนึ่งพัน ทองเก็บต่อไปครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดแพ็ค epic กับประตูหรือว่าแบ็คขวามานะครับผมเดี๋ยวให้ว่าอีกทีนึง เดี๋ยวรอแกรี่เนวิลครับ <laughs> กับทีมฮาวเวิร์ดครับผมหรือว่าเอ็ดวินฟันเดอร์ซานะครับหรือว่าปีเตอร์ชมัยพรเหรอชมัยพร ชมัยพรก็ดีแต่ว่า มันเพิ่งมาไปไม่รู้จะวนกลับมาอีกเมื่อไหร่นะครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมแพ็คอาร์เซนอลเดี๋ยวเปิดอีกอีก ไอ ดี หนึ่งแล้วกันนะครับ ที่ช่องลูกชายแล้วกันอะช่อง ฟินสกี้ channel นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ หรือว่ากดค้นหา ฟินสกี้ channel ตามรูปก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเปิดตามล่าเอ่อตำนานอาร์เซนอลเช่นกันนะครับผมแต่ว่าก็จะมี limit เหมือนกันนะ เราต้องตั้งเพดานให้ได้นะครับ เราต้องยับยั้งชั่งใจให้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายเติมสายฟรีนะครับเอ้ยไม่ใช่ ถ้าคุณเป็นสายเติมนะครับผมสายเปย์นะครับผมก็อยากได้แพ็คไหนคุณก็นะกำตามกำลังของเรานะครับ เรามีกำลังเยอะเราก็เปิดเยอะเราก็เติมเยอะเป็นเรื่องปกตินะครับผมนะแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีในการเปิดครับผม สวัสดีครับ
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing.